สดนะครับ หลังจากนั้นพอออก ใบเสร็จอีกอันหนึ่งซึ่งพรรคการเมืองสามารถเปลี่ยน
ถึงแม้ว่าท่านจะมาก่อน 8:30ก็ถือว่า มาพร้อมกัน
ลูกถูกจะโลกก็เบอร์2ครับ
วันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ได้ยินเสียงตรงนี้นะครับ
ครับ เรียกคนละหมื่นหมื่นหมื่นนี้ครอบครัวมี5 คน
ซองจดหมายก็จะมีรูโปร่งใสเป็นพลาสติก
ว่าวัดได้เลยว่าเท่าไหร่ วันนี้ไข่ใบหนึ่ง ยุคนายก2 บาท นายกยิ่งลักษณ์ไข่ยุคพลเอกประยุทธ์บอก5 บาท แต่ค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ300 300ต้นๆอยู่ยังไงครับคนขุนยวม
ที่31 7
เบอร์7
บัตรดีเบอร์7 ที่31บัตรดีเบอร์7